สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Legend 250 Twin Mark III The Legend Forever
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Great Biker ผมกลับเข้าสู่รายการ Great Biker Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนในการดำเนินรายการครับผม
ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาพบกับข่าว PR จากทาง GPX กันก่อน GPX ซุ่มเงียบเปิดตัวโฉมใหม่ New Legend 250 Twin Mark III ครั้งแรกที่ญี่ปุ่นก่อนเปิดจำหน่ายในไทย ในคอลเลกชันสุดพิเศษ สู่แรงบันดาลใจในการเดินทางกับ 3 เฉดสีใหม่ได้แก่ Black Night เฉดสีดำ White Everest เฉดสีขาว และ Green Forest เฉดสีเขียว ที่มาพร้อมวงล้อแบบซี่ลวด ให้เหล่า biker ได้สัมผัสกับอารมณ์ความคลาสสิกอย่างเต็มสูบ ตัวรถจะมาพร้อมกับขุมกำลังขนาด 234 ซีซี แบบ 2 สูบ 4 จังหวะ 4 วาล์วจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยเทคโนโลยีหัวฉีด GPX FI จากแบรนด์ Delphi อเมริกา พร้อมด้วยระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down พร้อมโช้คอัพหลังคู่จากแบรนด์ YSS ในรุ่น G Series โช้คแก๊สแบบแยกห้องส่งระหว่างน้ำมันและแก๊ส เสริมความมั่นใจในทุกสถานการณ์ด้วยระบบเบรกหน้า Twin Disc Brake หรือว่าเบรกหน้าคู่นะครับทำงานร่วมกับลูกสูบ 4 pot เรียกได้ว่าจัดเต็มความคลาสสิกทั้งหมดนี้มาในราคาเปิดตัวแนะนำขายเริ่มต้นเพียง 88,500 บาทเท่านั้น
โอเคเรากลับเข้าสู่เรื่องราวที่จะพูดคุยวันนี้เป็นคำถามมากมายหลังไมค์กันมาเยอะแยะเลยสำหรับเจ้ามอเตอร์ไซค์คันนี้ครับผมที่มีเขาเรียกว่าความใกล้เคียงกันแต่ก็มีความต่าง
ครับ นั่นก็ ใช่ สำหรับ All New Yamaha R15 นะครับแล้วก็
อืม
All New Yamaha R15M
อ่ะ
สองรุ่นนี้เนี่ย
ยังไงดี
เปิดตัวพร้อมกันนะ
พร้อมกันเลย
แต่ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังมีในใจว่าเอ๊ะ
อืม
เราจะควรจะซื้อ All New R15 หรือว่าจะไปจบที่
อืม
All New R15M เลยเพราะว่าอันเนี้ยเป็นครั้งแรกของทางซีรีส์นี้คลาสนี้ที่มีการแบ่งรุ่นออกมา
M อืม ครับ
2 รุ่น
อืม
ที่มีความแตกต่างกันชัดเจนเหมือนกันในบางฟีเจอร์นะฮะ
อ่า ยกตัวอย่างก่อนอันดับแรกเลยคือเนี่ยไอตัวรหัส M เนี่ยมันมาจากตัวรุ่นพี่ใหญ่ของเขาคือ R1
ครับ ใช่ครับ
ก็คือจะมีรุ่นท็อปของเขาเป็น R1M จะมีรุ่นต่ำกว่านั้นด้วยจะมี R1S แต่ไม่ขายในไทย
ใช่ใช่ก็คือในไทยก็จะมี R1 กับ R1M
ถูกต้อง
ซึ่งถ้าคนเล่นบิ๊กไบค์สายซุปเปอร์ไบค์คันใหญ่ๆเนี่ยจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่
แต่พอลงมาอยู่ในคลาสเล็กเนี่ย
ครับ
อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินกันเท่าไหร่นะฮะ
อืมใช่แล้ว
แล้วทั้งสองรุ่นเนี่ย
อืม
นอกจากมันจะแตกต่างตรงไหนแล้ว แล้วก็รุ่นไหนที่จะเหมาะสมตอบโจทย์การขับขี่ของใครและสไตล์แบบไหนบ้าง
อืม
เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังใน
ครับ
talk ครั้งนี้นะครับ
อ่ะว่ามา
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาพูดถึง ทั้ง 2 รุ่นนะฮะ
อืม
จะมีชื่อเต็มๆว่า All New R15 Connected แล้วก็ All New R15 Connected-ABS
อ่า อืม
อันนี้คือชื่อเต็มๆอย่างเป็นทางการ แต่ว่า ในท้องเนี่ยเราขออนุญาตเรียกว่า R15 กับ R15M ก็แล้วกันเพื่อความกระชับนะครับ
ครับผม ครับผม
ทั้ง 2 รุ่นนี้นะฮะ
อืม
จะใช้เครื่องยนต์พื้นฐาน โครงสร้างพื้นฐานแล้วก็
อืม
อุปกรณ์พื้นฐานที่เหมือนกันทุกประการนะครับ
ครับผม
ไล่ไปตั้งแต่ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ในพิกัด
อ่า
155 cc 1 ลูกสูบ 4 จังหวะ
อืม
เป็นแบบ Single Overhead Camshaft นะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ
ครับผม อ่า
แล้วก็มีระบบ VVA นะฮะ
อันนี้จุดแข็งของเขาเลย
ใช่ครับก็คือวาล์วแปรผันที่จะ
อืม
แยกการทำงานของวาล์วรอบต่ำแล้วก็รอบสูงนะครับ
อ่า รอบสูงครับ
เพื่ออะไร เพื่อให้ตัวรถเนี่ยมันมีอัตราเร่ง
อืม
ที่สม่ำเสมอ ใช้คำว่าอย่างนี้นะมี
ผม
stable ของอัตราเร่งเนี่ย
ผมเรียกว่ามันตอบความเร็วปรับความเร็วให้เข้ากับย่านความเร็วในการใช้คันเร่ง
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องที่ว่า บางรถบางคันเนี่ยต้นจัดแต่ปลายหาย
อืม หาย
บางคันนี้ต้นต้องลุ้นหน่อยแต่ปลายนี่คือไหลยาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อีกอย่างหนึ่งนะคือสมมติเราเปิดคันเร่งมาปุ๊บแล้วเราต้องยกคันเร่งแล้วเราต้องการเปิดต่อเนี่ยเขาเนี่ยไม่ต้องรอรอบละมันจะรอรอบนิดนึงแล้วก็ฟึบไปต่อเลยอืม
ครับ อืม ใช่ เพราะว่ามัน วาล์วสองตัวเนี่ยมันจะเลือกการทำงานในตัวที่มันใกล้เคียงกับรอบที่ณตอนนั้นที่สุดอะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่ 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 มันจะไม่วอดแล้วนะครับประมาณนี้
ประมาณนี้นะฮะ
อืม
ทั้งคู่ก็ยังคงจ่ายน้ำมันระบบหัวฉีดแน่นอนนะครับมีอัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่
ใช่
11.6 ต่อ
เท่ากัน
1 เท่ากัน
อืม
ให้แรงม้าสูงสุด 18.9 HP ที่ 10,000 รอบต่อนาที
เท่ากัน
เท่ากัน แล้วก็แรงบิดสูงสุดก็เท่ากันนะครับ อยู่ที่ 14.4 นิวตันเมตร
ครับผม
ที่ 8,500 รอบต่อนาที
อืม
ซึ่งอันเนี้ยชัดเจนแล้วว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ย แรงเท่ากันเลยไม่ใช่ว่า
อืมไม่ต่าง
R15M จะแรงกว่าไม่ใช่นะฮะ
ไม่เหมือนกับ R1 กับ R1M นะ
อันนั้นต่าง
ต่างเพราะว่า R1M อะเครื่องข้างในเอาไหลวัสดุอะไรไม่เหมือนกันเลยนะอืม
ครับ โอเค แล้วก็สิ่งที่เหมือนกันก็คือจะเป็นรถเกียร์แบบมีคลัตช์มือนะฮะขับเคลื่อนด้วยเกียร์
อ่า
6 สปีดนะครับ
ครับผม
แล้วก็ทั้งคู่ยังคงมีระบบ Assist and Slipper Clutch นะครับเป็นการป้องกันท้ายปัด
อันนี้ มาตั้งแต่ยุคเจนที่สองแล้วมั้งใช่ไหม
ใช่ตัวล่าสุดตอนนี้ก็คือมีแล้ว
อืมอืม
คือเวลาเราลดเกียร์แบบกระทันหันเนี่ย
อืมตึ้งตึ้งสองเกียร์เงี้ย
ใช่ครับปกติถ้ามันไม่มีตัวเนี้ยอาจจะเกิดอาการท้ายสับได้
ล้อล็อก ล็อกปุ๊บแล้วมันสับปุ๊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 บ
ใช่ แต่ว่าตัวนี้ทำให้แบบมันลื่นอะตามชื่อมันอะ slipper
มัน คือไม่ใช่ว่าไม่มีอาการนะมันมีแต่มันจะลดลง
แต่มัน ลดลงคือทำให้ยังทรงตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืม ใช่ ครับผม
แล้วก็ในเรื่องของระบบกันสะเทือนด้านหน้าเนี่ยจะเป็น upside down เหมือนกันทั้งคู่นะครับ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ไฟหน้า Full LED พร้อมไฟ Mono Focus
อันนี้เป็นสไตล์ของ Yamaha ยุคใหม่เลยนะต้องมีไฟ
ใช่จะ
mono focus
อยู่ตรงกลางคือจริงๆมาตั้งแต่ตัว
อ่า
MT แล้วแหละ MT15 ที่มีไฟตรงกลางนะครับ
ใช่ครับผม ตอนนี้ก็ไล่ไปแล้ว MT 07 09มาหมดละครับผม
ก็มีมาให้นะฮะอีกหน่อยก็อาจจะไปอยู่ในฟินบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะ
ในฟินเลยเหรอลงไปในอันนี้เลยไหม
ต้องเป็นแบบ
แกนฟิลาโน่เงี้ย
เป็น signature จะมีสามตาไม่ใช่พูดเล่นนะครับ
อ๋อ
น่าจะอยู่ในตระกูล MT กับตระกูล R Series เนี่ยแหละนะฮะ
ใช่แค่นี้แหละนะ
แล้วก็มีความสามารถในการเชื่อมต่อหน้าจอแสดงผลกับสมาร์ทโฟนโดยผ่านทางแอปพลิเคชัน
อ่า
Y Connect เหมือนกันนะครับ
ครับผมใช่แล้ว
ที่เสมือนเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของ biker ที่จะแจ้งเตือนเรื่องต่างๆ
อืม
อันนี้เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันแล้วทั้งในตัว Aerox นะฮะ
ครับ Aerox
แล้วก็ตัว
อืม NMAX
NMAX ที่มีมาให้นะครับ
ใช่แล้ว
แต่ทีนี้เนี่ย
อืม
ความแตกต่างเนี่ยคืออะไรบ้างอ่ะเรามาไล่ดูกันนะฮะ
เออมา จัดมาสิ
อย่างแรกเลยก็คือ
อืม
ระบบ Quick Shifter ครับ
ครับ
คำนี้เชื่อว่าสายสปอร์ตเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
อืม
คือ Quick Shifter เนี่ยพูดได้ง่ายว่าเวลาเราเข้าเกียร์
อืม
ยกเว้นเกียร์หนึ่งนะ
อ่าต้องกำคัด
อ่ะ ต้องกำคลัตช์อยู่แต่ว่าตั้งแต่
อืม
2 3 4 ถึง
สอง
6 ไปเนี่ยไม่ต้องกำคลัตช์แล้ว
หก เตะเลย
เตะได้เลยคือการที่มันมี
อืม
Quick Shifter เนี่ยมันช่วยอะไร
อืม
มันช่วยในการที่ทำให้รถอ่ะไม่เสียกำลังในรอบที่ต้อง
ถูกต้อง
ลดลงมา ถ้าเรากำคลัตช์
เอาง่ายๆกำคลัตช์ปุ๊บอะรอบมันจะฟรีใช่ไหม
ใช่ครับ
ปุ๊บรอบมันจะร่วงลงแต่ถ้าเกิดเราไม่กำอะเราเตะปึ้งปุ๊บรอบมันก็ยังคงอยู่ปึ๊กตึ๊กตึ๊กต่อไปได้เลยอืม
ใช่ก็จากรอบล่าสุดที่เราจะเปลี่ยนเกียร์เลยก็คือทำให้การไต่ความเร็วมีความต่อเนื่อง
อ่า ถูกต้อง
พูดง่ายๆว่าระหว่างรถที่มีกับไม่มีเนี่ย การทำความเร็วจาก0ถึง120อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย
อ่ะเอาง่าย
มันมีเวลาวินาทีที่มันต่างกันแน่นอน
ๆถูกต้อง
นะครับ ตรงนี้
อืมครับผม
แต่ว่าเป็นการ Quick Shifter แบบเพิ่มเกียร์นะ
อ่ารถเก๋ไม่มี
ยังไม่มีก็คือลดเกียร์คุณก็ต้องกำคลัตช์เพื่อลดลงมาอยู่ดีนะ
ถูกต้องครับผม
อันนี้มีเฉพาะใน R15M นะครับ
M เท่านั้น
อ่ะต่อมาก็คือระบบ traction control
อ่า
ตัวนี้เนี่ย
อันเนี้ย สำคัญเลย
ถือว่าสำคัญนะครับ
อืม
แปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือระบบ
ครับ
ป้องกันล้อหมุนฟรี
ถูกต้อง
อันเนี้ยมันจะใช้ในกรณีที่ว่าเราขับขี่ไปเจอทางที่มีความลื่นแล้วกัน
อืม อืม
จะลื่นจากพื้นผิวแบบขัดมัน หรือว่าลื่นจากกรวดทรายหรือน้ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
กดทรายคือเอาง่ายๆคือพอรอบของล้ออ่ะมันหมุนไม่สัมพันธ์กันปุ๊บอ่ะมันทำงานทันที
ครับ ใช่ครับ
อืม
ถ้าไม่มีระบบนี้เนี่ย
อืม
อาจจะเกิดอาการท้ายปัดได้
อ่า high side low side มาแน่นอนอืม
เสียอาการ แต่ถ้าตัวนี้มาปุ๊บเนี่ย ระบบมันก็จะ ปรับการทำงานของล้อหลังนะครับให้
ใช่ อืม
มันมีความสัมพันธ์กับล้อหน้า
ครับผม
เพราะว่ารถที่มันจะเกิดอาการ high side หรืออะไรเนี่ย
อืม
มันคือเกิดจากล้อหมุนไม่สัมพันธ์กัน
ถูกต้อง
นะฮะเหมือนล้อหลังมันฟรีแล้วอ่ะ
มันฟรีปุ๊บแล้วพอรอบมันไม่ได้ปุ๊บกระแทกพื้นปุ๊บมันดีดออกเลยอืม
ใช่ครับอันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์แล้วก็ช่วยในเรื่องความปลอดภัยนะฮะ
ครับผม
ส่วนต่อมาครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ คือระบบเบรก ABS นะฮะ
อ่าก็คือเอาง่ายๆคือตัว All New Yamaha R15 เนี่ยจะไม่มี
ใช่ครับ
รุ่นมาตรฐานนะแต่พอเป็น
ครับ
R15M
จะมีมาให้
อ่า
ซึ่ง ABS เนี่ยทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะก็คือป้องกันล้อล็อกฉุกเฉินนั่นแหละ
ครับ ถูกต้อง
เบรกกระทันหัน
อืม
ความเร็วรถกระทันหัน ถ้าบางจังหวะเรากำเบรกลึกเกินไปนะฮะ
อืม อืม
มันก็จะล็อก
ล็อก
แล้วก็ เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้
อืมถูกต้องถ้าเกิดข้อมือเราไม่แข็งแรงพอ
ด้วยนะฮะ
นะอืม
คือบางคนน่ะ ที่ประสบการณ์สูงหน่อยเขาอาจจะใช้วิธีแบบกำปล่อยกำปล่อยคือไม่ได้แบบรวบ
อ่า จิกอืม อืม
แบบสุดแรงทีเดียวอะไรแบบนั้น
แต่พอมี ABS เนี่ยมันไม่ต้องจิกปล่อยละคือมันรวบปุ๊บได้เลย
เพราะว่า ใช่ความเป็นจริงอ่ะคือฉุกเฉินอ่ะบางทีตกใจอ่ะ
อืม เออมันไม่มีใครทำได้หรอกเอาจริงนะ
โอ้ยากมากเลยนะคือจะชนตูดคันหน้าอยู่แล้วแล้วคุณต้องมาจับปล่อยจับปล่อยเนี่ยก็มี
<laughs> ยากยาก อืม อืม
ABS มันก็อุ่นใจกว่านะครับตรงนี้
ใช่ครับผม
อ่ะอีกส่วนต่อมาที่ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับ
อืม
ก็คือว่าโหมดในการปรับหน้าจอแสดงผล
อ่าอันนี้เพิ่ม feeling ในการขับขี่
ใช่ครับ
อืม
คือคำว่ามีโหมดเนี่ย
ครับ
ตอนแรกๆบางคนได้ยินอาจจะเข้าใจว่ามันเป็น power mode หรือเปล่า
อ่าปรับเรื่องการจ่ายน้ำมัน
ปรับเรื่องเพิ่มลดแรงม้าอะไรอย่างนี้เปล่าจริงๆไม่ใช่นะฮะ
อ่า ไม่ใช่ครับ
มันคือโหมดการแสดงผลของหน้าจอจะมี2รูปแบบก็คือ Street Mode นะฮะ
ครับผม
ก็ตามชื่อเลยครับสำหรับใช้ในถนนทั่วไป
อืม
แล้วก็ Track Mode นะครับสำหรับสนามแข่งก็คือ
ครับผม
Street Mode เนี่ยก็เอาไว้ใช้สำหรับการขับขี่ทั่วไป
ครับ อ่า
นะฮะส่วน Track Mode เนี่ย ประโยชน์มันก็คือเวลาไปลงสนามเนี่ยเราสามารถ
อืม
จับเวลา
เซต เซตได้ใช่
เซตได้นะฮะ จับเวลาต่อรอบนะครับผ่านระบบ
อืม
GPS ที่อยู่ในตัว
ครับผม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็คือสมมุติว่าอย่างเราในสนามใน circuit เนี่ย
อ่า
มันก็มีเป็นรอบเป็นรอบใช่ไหมฮะ
ก็ไปหยุดตรงจุดสตาร์ทก่อนปุ๊บกดแล้วก็ไปปุ๊บกลับมาปุ๊บกดอีกรอบหนึ่งจากนั้นก็ถึงต้องจับเวลากัน
ต้องกด ใช่ฮะก็คือแต่เราต้องกดเองนะ
อืม ใช่เราต้องกดเอง
เราต้องกดเองเพราะว่า
อืม
มันคือด้วยความที่แต่ละสนามอ่ะมันไม่เท่ากันหรอกระยะทางอ่ะ
ถูกต้อง
เราก็ต้องแบบแมนนวลนิดหนึ่งแต่ว่า
ต้องกดเอง
มันช่วยได้นะคือเรารู้อยู่แล้วแหละเวลาเราผ่านเข้าตรงพิทใช่ไหมตรง
อืมใช่
ผ่านเข้าตรงเส้นนะเรารู้อยู่แล้วว่า
อืม
มันก็ต้องกดเราก็กดไปนะครับซึ่งมันอาจจะไม่
ผ่านละ อืม
100% เหมือนกับเวลาใน
อืม
MotoGP หรือว่ารายการแข่งทางการ
มันอันนั้นเขาใช้ transporter เนาะเขาใช้แบบไอตัวจับเวลานะครับผม
ใช่ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็คือเราก็คือสามารถ คำนวณเวลาที่เราใช้ขี่แต่ละรอบได้
อืม
ใกล้เคียงใช้คำว่าใกล้เคียงแล้วกัน
อ่า อาจจะเหลื่อมๆกันแบบเศษเสี้ยววิอ่ะนะประมาณนั้น
แต่เราก็จะรู้แหละว่าประมาณเนี้ยเราทำเวลาได้ดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่าเราไปช้าลงหรือเปล่าในรอบต่อไปอะไรอย่างนี้
อืม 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 อืมคือมันดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถกดแค่แบบเราจะใช้แค่ sector A sector หนึ่งสองสามสี่แล้วแต่เออ
ก็ได้เหมือนกัน ถูกต้องครับเพราะว่าบางคนเราต้องการจะรู้แค่ว่าไอ้ช่วง
อืม อืม
sector ที่เรามีปัญหาเราอาจจะช้าเราเร็วขึ้นหรือเปล่าในช่วงนี้เราก็คือสามารถทำได้นะฮะ
อ่า อ่า หรือใครที่อยู่บ้านเงี้ยอยากจะออกจากบ้านไปปากซอยอ่ะอยากจับเวลาดูว่าเร็วขนาดไหนก็ลอง
ครับ ไปปากซอยเนี่ยนะครับ
ปากซอยลองปากซอยก่อนอย่าไปไกลฮะอันตราย
ให้คุ้นมือก่อน
ให้คุ้นมือก่อนใช่
ไม่จริงๆกดปุ่มเดียวแค่นั้นแหละ
ครับผม
ก็รู้แล้วนะฮะ
ได้
แล้วก็ต่อมานะฮะสิ่งที่แตกต่างก็คือ ปุ่มสตาร์ทแล้วก็ดับเครื่องในปุ่มเดียว
อ่า
ตรงนี้
เป็นเขาเรียกเป็น one service button
ใช่ฮะคือปกติเนี่ยแบบเราสตาร์ทเนี่ยก็คือมีปุ่มสตาร์ทใช่ไหมฮะแล้วก็จะดับก็จะเป็นปุ่ม
เออ อ่า ปุ่ม off run
off run นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตัว
อ่า
R15M เนี่ยก็คือใช้ปุ่มเดียวกันเลยนะครับ
อืม อ่า
มันก็ดูเท่แล้วก็ดูสะดวกขึ้นมาด้วย
เท่นะ อารมณ์เดียวกับบิ๊กไบค์แบบรุ่นใหญ่ๆอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่ก็คือ มันไม่ต้องแบบ คอยมาจำว่า
ตอนนี้ off off หรือ
เราจะเปิดตรง ไหน
on
คือถ้าใช่เพราะว่าบางทีไอ้ปุ่ม
เออ
off run เนี่ย
เออ
ถ้าไปกดค้างไว้แล้วเราไปสตาร์ท
จะ
ก็ นึกว่าแบตหมดหรือเปล่าสตาร์ทไม่ติดเพราะปุ่มไปคาอยู่แต่เนี้ยเราจะรู้เลยถ้ามันดับก็คือมันปิด
เออไม่ติดสักที เออ อ่าประมาณนี้
ก็ถือว่าสะดวกดีนะฮะแล้วก็
ครับผม
ที่สำคัญเนี่ย
อืม
ด้วยความที่มันเป็นรถที่เขาอาจจะออกแบบมาเพื่อโฟกัสการขับขี่ในสนามเนี่ย
ครับ
บางครั้งคือถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราต้องการจะดับเครื่องเนี่ย
มันดับง่ายกว่า
มันก็ดับง่ายกว่าด้วยตำแหน่งที่เราคุ้นชินในตำแหน่งสตาร์ทตรงนั้นนั่นเองนะฮะ
ดับง่ายกว่าอืม เกิดสไลด์หน้าพับเนี่ยนะกำลังจะยกรถขึ้นเนี่ยเออปิดเครื่องง่ายๆเออ
ใช่ไม่ต้องมากด off on อะไรละนะครับ
เออเออ ครับผม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือโลโก้ครับ
อ่ะยังไงสิ
แน่ <laughs> นอน บางคนจะเถียงว่ารู้อยู่แล้วมันมีตัว M เพิ่มมา
เออ
มันไม่ใช่ขนาดนะใช่แต่มันเป็น
อ่ามา
R15M มี M เพิ่มมาแต่ว่า
อ่าถูกถูก
มันจะเป็นแบบ3มิติครับแบบนูนออกมา
อ๋อมีนูนมีนูน
มีนูนจากของ R15 จะเป็น2มิติปกติ
อ่า
R15M เป็น3มิตินะฮะแล้วก็จะ
อ่า
ได้โลโก้ปักที่เบาะนะฮะเป็นลายคาร์บอนด้วย
ไอ้ยะเออ
คือความพิเศษของเขานะฮะ
ครับผม
นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของสีนั่นแหละครับสีแตกต่างกัน
อ่า สีเขาจะอันนี้หน่อยนะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ หัวโช้คอันนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ว่า
อ่า ครับผม
หัวโช้คของ All New Yamaha R15M เนี่ย
อืม
จะชุบด้วยสีน้ำเงิน Anodize นะครับพร้อมกับยิงโลโก้ยิงเลเซอร์เป็นโลโก้ของ
อ่า อ่า
R15M นะฮะ
อ๋อ
ซึ่งรุ่นธรรมดาเนี่ยจะเป็นสีดำตรง
ปกติ
หัวโช้คนะแต่ก็จะไม่มีโลโก้อะไร
อืม ไม่มีการสลักอะไรทั้งนั้นตัวอักษรนะ
ไม่มีนะฮะ อ่ะ เล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นภาพละ
ครับผม
ว่า R15M เนี่ยมันมีอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็เหนือกว่า
อืม
R15 ธรรมดานะฮะ
ครับผม
ทีนี้เนี่ย แล้วคำถามเนี่ย สรุปแล้ว ผมควรจะซื้อรุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อันนี้ก็จริงๆจะต้องบอกว่ามันก็ อยู่ที่มุมมองแล้วก็การใช้งานอีกทีหนึ่งเนาะแต่ถ้าเกิดในมุมมองของทาง
ใช่ ครับ
GreatBiker เนี่ยนะฮะ
อืม
สำหรับ All New Yamaha R15 เนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ที่สนุกนะฮะอัตราเร่งของตัวรถที่ยอดเยี่ยม
อืม อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเครื่องยนต์พื้นฐานตัวเลขกำลังเนี่ยคือเท่ากันทั้ง2 รุ่นนะฮะ
เท่ากันหมด ครับ
แต่ ส่วนมากอ่ะจะมีโอกาสได้ใช้งานขับขี่เนี่ยในชีวิตประจำวันมากกว่า
อืม ซะมากกว่า
สำหรับ R15 นะฮะหรือว่าจะไปขี่ออกทริปในระยะกลางๆเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานได้นะครับ
ครับอืม
ในขณะที่ All New Yamaha R15M เนี่ย
อ่ะ
จะเหมาะกับผู้ที่ ชื่นชอบสไตล์การขับขี่เพื่อจะ ลงสนามแข่งเป็นพิเศษ
อืม อืม
คือจะต้องบอกว่าถ้าคุณอยากใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุดเนี่ยคุณก็น่าจะต้องมีโอกาสออกไปขี่ในสนามบ้าง
อืม
อาจจะเดือนละครั้ง2เดือนครั้ง ไม่
ถือว่า
ต้องสนามช้างหรือสนามอะไรแบบขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าอาจจะเป็นสนามโกคาร์ทหรือว่าเป็นสนาม
เออ
circuit หรืออะไรที่แบบเขาเปิดให้มอเตอร์ไซค์วิ่งได้เนี่ย
อ่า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 
เพื่อที่ว่าคุณจะได้ใช้หลายๆฟีเจอร์นะโดยเฉพาะอย่างเรื่องของหน้าจอเนี่ยคุณจะได้ใช้แน่ๆนะฮะ
เออ จับเวลาได้
ใช่ครับเพราะว่า
quick shifter นี้ได้ใช้แน่นอนอืม
ฟีเจอร์เนี่ยคือเขาให้มาแบบจัดเต็มสำหรับการขับขี่ในรูปแบบนี้นะฮะ
ครับผม
แต่ว่า ถ้าถามว่า
อืม
อยากซื้อแต่ไม่คิดจะเอาลงสนามเลยได้ไหมก็ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
ได้ ได้มีปัญหาคือจะเอาใช้จากเวลาจากบ้านไปเซเว่นก็ได้ตรงนั้นนะไม่มีประโยชน์ไม่มีปัญหาอะไร
ก็ได้เพราะว่าตัวรถเขามีทั้ง ABS มี
ใช่
traction control มาให้เนี่ย
ครับผม
มันก็ตอบโจทย์เรื่องความปลอดภัยนั่นแหละคือคุณจะไปขี่ปกติเอาไปออกทริปได้ใช้ความเร็วที่เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ปลอดภัยใช่ อืม อืม ก็ได้
ไอ้ Quick Shifter มันก็ช่วยได้นะ
ก็ช่วยได้ช่วยได้อืมใช่
เวลาออกทริปแบบคุณเป็นทางแบบไฮเวย์โล่งๆอะไรอย่างเงี้ยคุณแบบ
กดเลยกดยาวๆอืม
ต่อ ตึงๆไปเลยอะไรอย่างนี้มันก็คือได้เหมือนกันนะฮะ
ครับผม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
นอกจากไลฟ์สไตล์แล้วเนี่ยก็อยู่ที่งบประมาณของเพื่อนๆด้วย
กำลังทรัพย์นั่นเองนะ
ครับเพราะว่าราคาของ All New Yamaha R15
ครับ
รุ่นปกตินะฮะจะอยู่ที่
อืม
115,000 บาท
อ่ะ
ในขณะที่ All New Yamaha R15M เนี่ย
ครับ
คิดง่ายๆเลยว่าเพิ่มอีก 20,000 บาทก็คือ 135,000 บาทนะครับ
อืม อ่า
ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าส่วนต่าง 20,000 เนี่ย
ครับ
ก็คือคุณได้ Quick Shifter
Traction Control ABS
Traction Control หน้า ABS หน้าจอแสดงผลแล้วก็เรื่องของการสลักลวดลายต่างๆบนตัวรถนะ
อ่า สีสัน fairing ที่ไม่เหมือนกันอืม
ปุ่มสตาร์ทแล้วก็ปิดในปุ่มเดียวกันอะไรอย่างนี้
20,000ถือว่าคุ้มไหมก็ลองชั่งใจกันดู
ถ้าถามผมผมว่าก็คุ้มเพราะอะไรเพราะถ้าสมมติว่าคุณจะเอา
อืม อืม
R15 รุ่นธรรมดาเนี่ยเราไปใส่เองอย่างเงี้ยผมว่ามันเกิน 20,000
เกิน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 
เกินแน่นอนนะฮะแล้วก็ มันไม่ได้ง่ายด้วยที่จะมาเปลี่ยนจากเดิมคือถ้า
อืม โอ้ ABS ก็ยากแล้วนะเอาจริงเหอะ
ใช่
<laughs> เออ
คือจะบอกว่า สำหรับ2รุ่นเนี่ยผมว่าเขามี
อืม
target ที่ต่างกันค่อนข้างจะชัดเจนนะคือถ้าคนที่อยากได้แบบ
ครับ อืม
เหมือนกับว่าโอเคแหละอาจจะเคยขับรุ่นก่อนหน้านี้มาหรืออาจจะเคยขับรถจากแบรนด์อื่นก็แล้วแต่แต่ว่า
อืม อืม
ในคลาส150 155 cc เนี่ย
อืม
แล้วก็การใช้งานก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากคุณก็คือไปจบที่ตัวนั้นได้
ครับ อืม
พละกำลังไม่ต่างกันย้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอุปกรณ์ต่างกัน
อืม ต่างกันใช่
แต่ถ้าคนที่ต้องการความพิเศษจริงๆนะมีโอกาส
อืม
อาจจะแบบโอเคแหละเป็นคนที่เริ่มจะเข้าสู่วงการ นักแข่ง
มอเตอร์สปอร์ต
อะไรอย่างนั้น
หรือใช้เป็นงานอดิเรกอ่า
ก็คืออาจจะเป็นกึ่งสมัครเล่นอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้แบบเป็นมืออาชีพจ๋า
อ่า ครับผม
มันจะเป็นรถที่ดีมากสำหรับคุณจะไปฝึกขี่ในสนาม
อืม
ด้วยอุปกรณ์ที่เขาให้มาแล้วก็
โอ้แล้วผมบอกเลยนะในราคา150อ่ะ รุ่นนี้แหละคือถ้านั่งสปอร์ตสุดแล้ว
แล้วก็บอกเลยว่ายังไม่มีรุ่นไหนที่มีฟีเจอร์ที่จะเหนือกว่านี้ได้จริงๆณวันนี้นะฮะ
ใช่ ณชั่วโมงนี้ด้วย
ไม่นับรถที่เขาเซตมาเพื่อแข่งในสนามนะเอารถแบบที่เป็น
อ่า รถ production นะ
production รถ factory เนี่ยแหละที่ทำออกมาขายกันทั่วไปเนี่ยนะฮะ
อืม ครับผม อืม
R15M นี่ก็คือจบจริงๆ
ครับ
ทั้งสองรุ่นนะมีการรับประกัน 5 ปีเหมือนกันตามนโยบายใหม่ของ
อืม
Yamaha อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับผม
เพื่อนๆที่สนใจก็ ไปสัมผัสตัวเป็นๆได้แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีให้ลองขี่หรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะไม่มีนะฮะแต่ว่า
ครับผม อืม
นั่นแหละครับ ลองดูรีวิวจากช่องทางต่างๆก็ได้มีคนรีวิวไว้เยอะอยู่แล้วนะฮะแล้วก็
อ่า ครับผม
ดูข้อมูลในคลิปนี้ประกอบว่าต่างกันยังไงบ้างแล้วก็คันไหนที่เหมาะกับเราที่สุดจะเลือกคันไหนก็ไม่ผิดทั้งนั้นนะครับดีทั้งคู่นะฮะอยู่ที่ว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบไหนก็ขอให้คนที่กำลังจะซื้อ
อืม ครับ ครับผม ครับ
R15 หรือว่า R15M รุ่นใหม่โฉมใหม่เนี่ย
อืม ครับ
ก็มีความสุขกับการขับขี่ให้มากที่สุดแล้วกันครับ
ครับผมสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกผม GPX Dare to Challenge เพื่อการสนับสนุนในการเป็นรายการครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งไว้ลงคลิปใหม่จะได้ไม่ลืมกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกผมสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Legend 250 Twin Mark III The Legend Forever.